ครับ1 2 3ไปครับกุหลาบขาว
ไอ้ซื้ออ้วน75 80จับสายมาไอ้ซื้ออ้วน
ลำตัวและสีบิดบิดเจียวเจียวจันจันครับกุหลาบขาว มาลุ้นหาอีกเกือบร้อยแล้วสันเศร้าบวกครับนครชัยศรี จะนำได้ดาวหัวด้วยสันเศร้านครชัยศรีอยู่น้ำกำนันนั่นเป็นของครับ โชคบุญมีน้ำเรือเอเป็นของคิงโพดำบวก
รอลุ้นเวลาจริงครับกุหลาบขาว
คิงโพดำ
ไอ้ซื้ออ้วนจับสายมา 75 80
พ่อแน่กับพ่อแช่แป้งนะครับ
ไอ้ซื้ออ้วนจับสายมาเลยต่อด้วยกุหลาบ
ไปอยู่ครับคิง
คิงโพดำ
ขาว 66 มา
โพดำนะครับ ในสายอึงใครได้คิงโพดำน้ำอยู่ในนี้กับน้องบ๊อบนี่ละ
รอลุ้นเวลาจริงครับคิงโพดำ
ไอ้ซื้ออ้วนจับสายมาเลย 75 80
โชคบุญมีก็ยังค้นติดบ้าน75เบอร์เดียวขอโชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับโชคบุญมี ปล่อยครับ
โชคบุญมี
คิงโพดำ300ถึง310ในสายรุ่นไว้
ไปอยู่ครับโชคบุญมีครับ ที่ดึกดักดึกดักเนี่ยอยู่เรื่องก่อนที่เขายอดเขาคอครับโชคบุญมี ลากมาอยู่ครับโชคบุญมีครับ มาบ้างต่อไปครับ
คิง จับสายมา
อยู่ในสายอึ่งไทยได้ชิงโพดำนะครับใน20 20
20 50
สันเศร้า
เปลงแล้วครับของน้องบ๊อบครับเวลา290
20 50
วินาทีครับน้องบ๊อบ เปลงแล้วครับของ เจเนียนครับเวลา185 วินาทีครับเจเนียน20 40ขอให้โชคดีครับสันสาวบวก นครชัยศรีครับ1 2 3ปล่อยครับ
25เด้อ25
สันเศร้า25
20 50เด้อทอ3
โอ้ 20 50 25 50น้องเบลยิ้มหวานช่วงนี้บอลนได้เตะมาท่าเดียวกับน้องเบลยิ้มหวาน20 50
20 50เต้ากับหาละ เอาไปถามบางเล็บพร้อมยังมาบอกเอายัง
มาทานี่หนักเลยด้วยครับน้องเบลยิ้มหวาน จักเหลียวคอย20บาทก็มีหาเนาะคอยก็เลยว่าเป็น25 50เนาะ
20ถึง50อัน หัวมือพอบางอันนั้นตกใส่ง่วงความแรงนี้อย่างนั้นละจักสิได้กินไม่กินหรอก ง่วยันบังไฟ
ครับ1 2 3ปล่อยครับเจแนน
เจแนน
เอามาลุ้นบังหมื่น
อีกแล้วครับเจแนนบินอีกแล้ว
สันซาบวกนครชัยศรี 20
70 ผ่านไป
รอดูเวลาจริงครับเจ
50
ครับโอรสสวรรค์โจโจ้ใกล้ๆนี่เด้อไปอยู่ดีอยู่สาวน้อยบ้านแต่
แนน ไอ้แล้ว อยู่
ไปอยู่ดีอยู่ ไปกระตุกข้อหางโกงโกงซากโกงโกงแล้วโอรสสวรรค์บวก1 ล้านเล็ก เอาหัวปล่อยครับ
วรสวรรค์
เตะลงแล้วครับของ น้องนับตังครับ เวลาครับ340วินาทีครับน้องนับตัง
คนขอกไก่จับสายมา60เบอร์เดียวคนขอกไก่